ท่านประธานครับ ผมได้รับ การประสาน จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเป็นหัวหน้าพรรคกล้าธรรมเมื่อวาน ว่าท่านนั้นได้รับ โทรศัพท์จำนวนมากจากพี่น้องหลักๆก็คือพี่น้องเกษตรกรตัวแทนพี่น้องเกษตรกรใน หมวดหมู่สินค้าทางการเกษตรต่างๆว่าเป็นห่วงครับ ว่าการเจรจาของรัฐบาลไทยเนี่ย จะเกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรมากน้อยเพียงใด ดังนั้นเองท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับหัวหน้าพรรคกล้าธรรมของผมเนี่ย ก็ประสานผมมาว่า วันนี้เนี่ย ที่สภาผู้แทนราษฎรเราจะประชุมระเบียบวาระอะไรบ้างมีกฎหมายอะไรบ้าง เป็นไปได้หรือไม่ ที่จะหยิบยกประเด็น ญัตติด่วนที่ผมได้นำเสนอเนี่ยและเพื่อนอีก9คน9ญัตติเนี่ย มาเสนอเป็นการเร่งด่วน เพื่อที่จะมอบความเห็นไปยังรัฐบาลผมก็รับปากท่านครับ นอกจากนี้ผมต้องขอบพระคุณรัฐบาลนะครับ ที่วันนี้ท่านก็ให้ความสนใจ โดยการส่งรัฐมนตรีทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังการชี้แจงการอภิปรายอีกหลายท่าน ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่บนบัลลังก์แห่งนี้ ก็คงจะมีส่วนร่วมในการวางแผนยุทธศาสตร์ในการเจรจาของทีมไทย เหมือนกัน ท่านประธานครับ นั่นคือความจำเป็นที่ผมจะต้องเสนอญัตตินี้นะครับ ผมเข้าใจดีครับว่าความกังวลของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรจากการขึ้นภาษีในครั้งนี้เนี่ย มัน เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และรัฐบาลไทยก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้วันใดวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้รัฐบาลไทยก็คงจะต้องส่งทีมไปเจรจานะครับแต่ต้องเรียนตามตรงครับว่าทุกการเจรจาที่ผ่านมา ประเทศไทยรัฐบาลชุดไหนก็ตาม มักจะเอาสินค้าทางการเกษตรไปเป็นส่วนหนึ่งไปเป็นเงื่อนไขในการเจรจา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย การเจรจาแบบนี้เนี่ย ทางรัฐบาลในขณะนั้นได้ถามพี่น้องเกษตรกรไหม ว่าการไปให้สิทธิพิเศษกับประเทศคู่ค้าหรือว่าต่างประเทศเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรมากน้อยเพียงใด ดังนั้นเองวันนี้ ผมในฐานะสมาชิกพรรคกล้าธรรมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ที่มีความข้องเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีเกษตรกรอยู่เกือบ40ล้านคนเนี่ย ก็ขอเป็นตัวแทนครับขอส่งเสียงของพวกเราเนี่ยไปยังรัฐบาล นะครับว่าการเจรจาอะไรเนี่ย พี่น้องเกษตรกร40กว่าล้านชีวิตเนี่ยขอให้คำนึงถึงจิตใจเขาด้วยขอให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นราคาสินค้ามันจะตกต่ำลงหรือไม่ อุปสรรคทางการค้าความสามารถในการแข่งขันทางการค้าโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ ว่าถ้าท่านประธานถ้ารัฐบาล เอาสินค้าทางการเกษตรไปยื่น เป็นส่วนหนึ่งเป็นเงื่อนไขในการเจรจา พี่น้องที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยมีจำนวนมหาศาล นะครับทีนี้พอลองคิดมุมอีกมุมหนึ่งกลับกัน ประเทศไทยเงื่อนไขต่างๆในเรื่องของการส่งออกนำเข้าสินค้าเนี่ยมันยังมีสินค้าประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นยางยนต์ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าบริการต่างๆเนี่ย มันส่งผลกระทบเหมือนกันครับท่านประธานครับตัวเลขมันใหญ่แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย อาจจะมีจำนวนน้อยกว่า หรือแม้แต่กระทั่งต้องเรียนท่านประธานตรงๆครับว่า บุคคลที่เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ย บางครั้งอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้เป็นบริษัทลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งไทยอังกฤษบ้างลูกครึ่งไทยเกาหลีบ้างลูกครึ่งไทยยุโรปบ้างหรือแม้แต่กระทั่งเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันบ้างนะครับดังนั้นเองเนี่ยผมก็อยากจะฝากท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆนะครับไปยังรัฐบาลอยากให้คิดถึงหัวอกโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเกษตรกร อย่างไรก็ดีครับอย่างที่ผมนำเรียนไปเข้าใจครับว่ารัฐบาลไทยภายใต้การนำของพณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ย จะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบที่สุด ทราบมาว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีการประกาศนโยบายจากทางสหรัฐอเมริกา ท่านก็ทราบล่วงหน้าขอให้รัฐบาลดูแลนะครับแล้วก็หาทางเยียวยาพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับให้ดีที่สุดนะครับผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการเจรจาในครั้งนี้ ดังนั้นเองผมสรุปเลยครับผมอยากจะเห็นครับอยากจะเห็นการเร่งส่งความเห็นของพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เนี่ยไปยังรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปประกอบการพิจารณาดำเนินการเพื่อที่จะไปเจรจาในอนาคตต่อไป